เจ้าก็ข้านไปไกลเทิงพุ่น
สบายดีท่านผู้ชม พบกับบ่าวตุกและทีมงานวิถีลาวอีกเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ทีมงานของเราเดินทางมาที่วัดอุโมงค์ บ้านรหาโค้ก เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต และด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือพระธาตุอุโมงค์ที่ถูกสร้างขึ้น ที่ว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยก่อน ซึ่งว่ามีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และก็มีสถาปัตยกรรม ที่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของพระธาตุ และก็มีตำนานประวัติความเป็นมาของผู้สร้างพระธาตุแห่งนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศและฟังประวัติความเป็นมา บัดนี้จะได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของผู้สร้างพระธาตุอุโมงค์แห่งนี้ ญาท่านลักคำนนท์เกิดที่บ้านท่านาเหนือ ห่างจากบ้านหัวหาดประมาณ สอง กิโลเมตร เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดเมื่อวันอังคาร เดือน สิบเอ็ด แฮมเจ็ดค่ำ ปีจอ พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บิดามีชื่อว่าอาจยามหาราช มารดามีชื่อว่านางดอน มีอ้ายน้องร่วมท้องแม่เดียวกันเก้าคน หนึ่ง ท้าวอ่อนสา ผู้ที่สอง ท้าวสอน ผู้ที่สาม นางทอง ผู้ที่สี่ นางพัน ผู้ที่ห้า นางพอง ผู้ที่หก นางผิว ผู้ที่เจ็ด นางผาง ผู้ที่แปด ท้าวปาน และผู้ที่เก้า ท้าวบูน หรือนนท์ ญาท่านลักคำนนท์ในปัจจุบัน เมื่อยังเยาว์วัยท่านได้อาศัยอยู่กินอ้อมข้างของบิดา คืออาจยามหาราชและนางดอน อาศัยการสร้างไร่ทำนา เลี้ยงสัตว์ปลูกฝังเป็นอาชีพ อยู่ในบ้านท่านาเหนือ ด้วยความลำบาก ขยันหมั่นเพียรของบิดาและมารดา และอ้ายน้อง พร้อมเพรียงสามัคคี ฮักในการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ บรรลุประสบการณ์บ่อึดอยากขาดแคลน สัตว์พาหนะก็เกิดมีมามาก เช่น งัวควาย และข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ มีชื่อเสียงจนเป็นเหตุให้มีโจรผู้ร้ายอยากเข้ามาพีปองราวี แต่ด้วยเดชปารมีความสัตย์ซื่อสุจริตของบิดามารดา โจรบ่สามารถจะญาดชิงเอาไปได้ บิดาเห็นท่าบ่ดีจึงได้พาครอบครัวย้ายบ้านเข้าไปโฮมอยู่บ้านหัวหาด เห็นจะมีการปลอดภัย เพราะมีหลายหลังคาเรือน ในเวลานั้นชาวบ้านหัวหาดกำลังสร้างวัดขึ้นใหม่ อันมียาคูลาเป็นเจ้า พาออกตนญาติโยมสร้างสา ท่านได้เจริญเติบโตขึ้นมาตามลำดับ เหมาะกับนิสัยใจคอชอบความสงบและศีลธรรม ก็นำเอาตนลงลิ้นวัดตามภาษาเด็กน้อยพื้นบ้าน เมื่อได้ฮู้จัวเณรเทศหนังสือ ท่านเป็นคนมีมันสมองทางธรรมะ ก็ได้จมและท่องไปตามพระภิกขุสงฆ์สามเณรในวัด ดลมาท่านก็ได้จดจำจื่อได้หลายบท จมไปพร้อมกับจัว จนบิดามารดาประหลาดใจ เมื่อเห็นท้าวนนท์ลูกชายจมหนังสือเหมือนดั่งจัวในวัด บรรพชาอุสมบท อายุของท่านได้ประมาณ สิบสามหาสิบสี่ ปี บิดามารดาเห็นกิริยาอ่อนน้อมของท่านเป็นคนชอบการเรียนรู้ในทางศาสนา ก็เลยลมกับยาคูลาว่าจะพาท้าวนนท์บุตรชายของตนเข้าบวชเป็นสามเณร พอดีกับจิตใจของท่านอยู่แล้ว ท่านก็ได้รับเอาเข้าบวช จึงได้ลาบิดามารดาและญาติมิตรเข้าทรงผากาสาวพัสตร์เป็นจัวอยู่นำยาคูลาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีเป็นต้นมา โดยแม่นยาคูลาเป็นผู้อุปัชฌาย์ การศึกษาธรรมวินัยของเณรนนท์สามารถจดจำได้อย่างว่องไวทันใจ เพราะท่านมีพื้นฐานทางด้านธรรมะมาแล้วแต่ก่อนบวช เมื่อยาคูลาเห็นอาการประพฤติปฏิบัติของเณรนนท์เป็นคนไว้เนื้อเชื่อใจในพรรษากาละต่อมา จึงได้มอบภารกิจจะสอนหลักสูตรมนต์น้อยมนต์กลาง การเทศน์ให้แก่เณรนนท์เป็นผู้สั่งสอนจั๋วเณรและพระสงฆ์ในวัดของตน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อายุของเณรนนท์เวียนครบรอบ ซาว ปี พอดียาคูลาและญาติโยม จึงได้จัดพิธีอุปสมบทสามเณรนนท์ขึ้นเป็นพระภิกขุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา การศึกษาของท่านในสำนักนี้สำเร็จมนต์น้อย มนต์กลาง สัทธาสังคหะปฏิโมกขสังวร หมายความว่าจบวิชาความรู้ ซึ่งพระครูลาองค์อุปัชฌาย์ได้ศิษย์สอนให้ ในระหว่างศกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านได้ลาอุปัชฌาย์อาจารย์และญาติโยมไปจำพรรษาอยู่บ้านท่าเดื่อ เพื่อจะกะเกียมเอาหลักสูตรมูลเดิม หลักไวยากรณ์เดิม นำยาท่านหอม วัดบ้านท่าเดื่อ พ้นพรรษานี้แล้ว ท่านจะได้กลับคืนมาจำพรรษาอยู่วัดหัวหาดอีก และได้พาออกตนญาติโยม สร้างใต้วัดด้วยหลักไม้แก่นเลียนลำ ขุดสร้างขุดสา สร้างหอแจกและกุฏิ หอแจกกุฏิก็ได้ถูกซ่อมแปลงและสร้างขึ้นใหม่แทน โดยแม่นญาท่านโฮมเป็นผู้ดัดแปลงและสร้างแทน เพราะหลังเก่าได้ผุพังไป ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หา สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านได้ไปจำพรรษาอยู่วัดกลางเมืองจำปาสัก เพื่อเรียนหลักสูตรและเรียนศัพท์แปลมูลเดิมนำพระครูยู การเรียนของท่านในครั้งนี้ยังบ่สมใจมักของท่านพอเท่าใด เพราะถูกเณรอื่นและครูเคนหรือจารย์เคน และเสียงอื่นๆ ผู้ที่เป็นพระเณรติดตามท่านไป คิดฮอดบ้านหลาย และให้ท่านพากลับบ้าน ความจำเป็นคิดเอ็นดูเณรน้อย คิดฮอดบ้าน ก็จึงลาพระอาจารย์ยาคูยูกลับบ้านหัวหาด หลังจากสำเร็จการศึกษาเรียนรู้ศัพท์แปลมูลเดิมจนจบแล้ว ท่านก็ได้เปลี่ยนนโยบายหันหน้าในการก่อสร้างสา ในศกปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านได้พาออกตนญาติโยมสร้างพุทธสิมมาหนึ่งลูก ก็ด้วยดินอิฐ มีรูปอันวิจิตรและงดงามขึ้นหนึ่งหลังที่บ้านหัวหาด พร้อมเดียวกันนั้น ท่านยังได้สร้างสาขึ้นอีกสองหลังอยู่กับบ้านหัวหาด ความลือซาผากฏในศิลาจาริยวัตรของท่านกระเดื่องกระดังไปฮอดพระโสตะของเจ้าพญาหนูว่ายาคูนนท์เป็นผู้มีความสลาดสามารถสร้างศาสนาพร้อมด้วยความรู้ทางธรรมวินัย ดังนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านจึงถูกเจ้าพญาหนูพร้อมด้วยประชาชนพลเมืองชาวสองคอนมานิมนต์เอาญาท่านเข้าไปอยู่ในสำนักวัดเมืองสองคอนในตำแหน่งเป็นเจ้าคณะเมืองและแม่นเจ้าพญาหนูเป็นผู้สาระอุปถัมภ์ในศกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านได้พาออกตนญาติโยมชาวเมืองสองคอนสร้างสิมและหอแจกก็ด้วยดินอิฐขึ้นอยู่ที่วัดศรีบุญเฮืองเมืองสองคอนในศกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้พาออกตนญาติโยมสร้างศาลาเลียดน้ำเมืองสองคอนรวมหกหลังเดียวกันได้สร้างใต้ด้วยไม้แก่เลียนลำฮอบวัดศรีบุญเฮืองเมืองสองคอนในศกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านได้พาออกตนญาติโยมชาวเมืองสองคอนสร้างสะพานหรือว่าขัวสร้างขัวหนองลำปะเตาลวงยาวหนึ่งร้อยสามเมตรลวงกว้างหกเมตรแล้วด้วยไม้และได้เฉลิมฉลองเป็นการใหญ่อย่างมโหฬารในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านได้พาพระภิกขุสงฆ์สามเณรไปสร้างศาลาขึ้นอีกหนึ่งหลังอยู่บ้านดอนยะโนงตาเสงบึงช้างระหว่างเที่ยวบึงช้างหาเมืองสองคอนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านได้พาพระภิกขุสงฆ์สามเณรและออกตนญาติโยมบ้านตาเหลวตาโกนนาใต้ตาเหลวน้อยโพนค้อและดอนแดงสร้างศาลาขึ้นอีกหนึ่งหลังอยู่ที่หนองขุนระหว่างทางเที่ยวจากแก่งกอกหาบึงช้างเมืองฟองศาลาหลังนี้เป็นที่เหมาะสมแก่ใจเป็นห่วงหลายเวลาท่านได้ไปมาต้องได้แว่เซาย่างกายบ่ได้และมีหนองน้ำอยู่ใกล้ศาลาหลังนี้ได้ใส่ชื่อว่าศาลาสุขสำราญหนองขุนและได้ทำการเฉลิมฉลองอย่างมโหฬาร นอกจากการสร้างสานี้แล้ว ในเวลาท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะเมืองสองคอนอยู่นี้ ท่านได้เผยแผ่ธรรมะ และได้มีโอกาสไปพัฒนาวัดวาอารามขึ้นหลาย ในเขตเมืองสองคอน ในโคดพุทธสิมมาไว้ตามวัดต่างๆได้หลายหน่วย พุทธสิมมาเพื่อให้พระภิกขุสงฆ์ได้ทำการสังฆรวะ และเป็นหลักพุทธศาสนา ร่วมพุทธสิมมาที่ได้ผูกคอดเป็นพุทธสิมมาที่สร้างสำเร็จรูปแล้ว ด้วยไม้และดินอิฐมี แปดสิบเจ็ด รูปด้วยกัน ส่วนศาลายังมีหลายแห่งคือกัน อยู่ท่าประซุมหนึ่งหลัง อยู่เซบังเหียงแก้งตะงานหนึ่งหลัง อยู่แก้งโดนหนึ่งหลัง อยู่เซบังนวลหนึ่งหลัง และอยู่บ้านปากซ่องหนึ่งหลัง ทางเข้าวัดละหาน้ำหนึ่งหลัง ในศกปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมืองสองคอนถูกทางราชการย้ายที่ว่าเมืองสองคอนมาตั้งอยู่ละหาน้ำ ส่วนญาธาตุลักคำนนได้จำพรรษาอยู่วัดศรีบุญเฮือง เมืองสองคอนตามเดิม ฮอดปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บรรดาข้าราชการอาจจะย้ายเจ้านาย จึงได้นิมนต์เอาญาท่านเข้ามาประจำการอยู่สำนักวัดอุทกะวาวิไลละหาน้ำ ที่ละหาน้ำ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่านได้ขออนุญาตตั้งโรงเรียนปริญญาตรีธรรมะ คือนักธรรมตรีและธรรมโท ขึ้นที่วัดละหาน้ำ พร้อมทั้งสร้างโรงเรียนร่ำเรียนอีกหนึ่งหลัง ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ขออนุญาตสร้างโรงเรียนธรรมะเอก ให้สอนอยู่ที่วัดละหาน้ำ ในปีพศสอง พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านได้ปฏิฐานจำไว้ว่าจะสร้างธาตุลูกหนึ่งขึ้นที่ดอนอุโมงค์ ละหาโคก ได้ลงมือถากถางสร้างสาปีนั้นเลย รวมการแล้วสร้างธาตุลูกนี้กินเวลาไปสิบปี คือเริ่มสร้างแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำเร็จเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวงสูงของธาตุลูกนี้แทกได้สิบห้าวา นับทั้งยอดโซฟ้า วัดหอบตีนได้สามสิบหกเมตร ตั้งอยู่กลางดอนอุโมงค์ บ้านละหาโคก ตาแสงนากะลา เมืองสองคอน สูงสะอาดงามตา ทุกๆปีใดได้ทำการเฉลิมฉลองขึ้นในเดือนยี่เพ็งของทุกๆปี